คีมตัวนี้นะครับ เห็นเขารีวิวกันฉ่ำๆเลย ว่ามันตัดเหล็กหนาๆก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะได้มาใหม่เนี่ย ผมจะมาลองมาตัดดูว่ามันตัดได้ไหม เริ่มจากนี่ก่อนเลยครับ เศษเหล็กนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ เป็นเหล็ก ซี อาร์ วี นะครับ จะเข้าไหม มาลุ้นด้วยกันนะครับ นี่ครับ ก็ต้องออกแรงนิดนึงนะครับ แต่ก็ตัดได้นะครับ เหล็กประมาณนี้ครับ ประมาณเกือบตะปูสามนะครับ นี่สายไฟเป็นไงบ้างนะครับ เพราะว่าคีมนี้นะครับ เหมาะสำหรับการทำสายไฟนะครับ ก็ตัดง่ายๆเลยสายเบอร์ น่าจะเบอร์สี่นะครับ ก็ตัดง่ายๆอย่างนี้เลย นี่ สายนี้บ้างครับ ลองดู ลองดูว่ามันจะขาดไหม นะครับ นี่เลยครับ ก็ได้นะครับ ไอ้นี่สายไว้เดิน ไอ้สายไฟนะครับ ก็ได้นะครับ ลองไอ้พวกอย่างอื่นบ้าง นี่ คันเบ็ด นี่ โอ้โห นอกจากตัดไอ้ของแข็งๆได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็สามารถจะไว้ปอกสายไฟได้หลายเบอร์นะครับ ก็นี่เดี๋ยวตัดสายไฟให้ดูก่อนนะครับ นี่ก็ตัดสายไฟนะครับ เหมาะสำหรับติดบ้านติดเรือนมากครับ ผมเห็นเขารีวิวแล้วก็อยากจะเอาลองดูนะครับ ว่ามันตัดได้จริงไหมนะครับ ก็สามารถนะครับ ปอกสายไฟอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็เป็นที่ย้ำหางปลาได้ด้วยนะครับ วัสดุก็เป็น ซี อาร์ วี นะครับ เป็น ซี อาร์ วี นะครับ อย่างดีนะครับ แล้วก็ไม่งอกแงกงอกแงกนะครับ ด้ามจับก็ทำมาได้กระทับมือมากเลยนะครับ ในราคาไม่ถึงร้อยก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะมี ไว้ใช้นะครับ หรือติดบ้านติดเรือนนะครับ พวกนี้อุปกรณ์พื้นฐานมัน มันได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็ แนะนำเลยนะครับ ก็ควรจะมีติดบ้านติดเรือนไว้นะครับ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยจ้า